อ่ะไปไหนแล้วล่ะหกคน
เดินไม่ใช่ ตลกจังเลยจุ้งเนี่ย
ไหนอ่ะเอามาแล้ว อ่ะนี่ใครเนี่ย
พ่อนาคครับ
อ่ะคนที่จะบวชไปไหนอ่ะ เอายามาดิ รู้เรื่องไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยเลยยา
เธอเวลาพูดเธอเก็บน้ำลายหน่อยที่ เออใครอะน่ะรู้ไหมน่ะ
ไม่รู้
ไปตามนาคมาสิ
นั่นไง
เออยังไม่มาอีก
เออ อ่ะ นี่ใครอ่ะ
พ่อนาคครับ
แล้วคนที่จะบวชไหนอ่ะ เฮ้ยมึงรู้พูดรู้ฟังมึงได้ไหม
เออนาคที่จะบวชอยู่ไหนแล้ว
มึงสองเที่ยวแล้วนะ
เออให้ไปตามนาค เออโมโหแล้วเนี่ย มึงดูหัวเมียกูเป็นเทพธิดานาคีไปแล้ว
ไม่
ยังมีหงอนด้วย
ไม่นอนนอนแล้วหมอนมันปิ้นค่ะ
เออ จุงดูดิจุงตามที่ครอบโมโหแล้วเนี่ย เร็วๆ
พี่อาจารย์ไม่รู้คำดิ อ่ะ อันนี้ใครอ่ะ
พ่อนาค
แล้วคนที่จะบวชอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงเก็บนมดีๆ
ตรงไหนพี่
เขามาตั้งนานแล้วเนี่ยไปเรียกเขามาเข้าพิธีเซ่
นั่นไงพกปืนด้วยอ่ะ
มึงไปกวนตีนเขานะจุง
พี่คุยเขาเลยพี่ขอก
รู้เลยซิลิโคนซิลิโคนสีแปลก
สวัสดีครับ ใจเย็นนะมาแล้วก็เชิญเข้านะ เชิญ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  โอ้ยทะลุงามเพราะเนื้อหอมอย่างกับงาคั่ว
ลูกมา
ๆอุ๊ย
เชิญเชิญเชิญเก็บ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  ไม่ได้ยิงจะให้เก็บ เอาไปลูกเออ เก็บไว้ลูกนะ
เดี๋ยวถ้าใครพูดจามกับหูกูเคาะ
เขาให้ยิง
ยิงกูไม่กล้ายิง
พ่อนาค
กูไม่ชอบเสียง
ตอนนี้หมอขอเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ พ่อนาค ต่อไปนี้พ่อนาครู้ไหม พ่อนาคจะไม่ใช่คนแล้ว
น่าแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นพระ
อ๋อ
ขอให้พ่อนาคจงตั้งจิตตั้งใจ พ่อนาคเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง พ่อนาค พ่อนาคเอ๋ย
เอ๋ย
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเทวดาฟ้าดินอันศักดิ์สิทธิ์ สาธุเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาจงมาสิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้เอาใครเสียงดีช่วยโห่หน่อย น้ำเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีข้ายินดียักเอ็นดูใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ
บวชนาคนี่ท่องเมตตาด้วยเหรอ
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอมจงมาโอมโอมจงมาเอาใครเสียงดีช่วยโห่หน่อยลูก
ในงานนี้แม่เสียงดีคนเดียว
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ ขออัญเชิญ พ่อเทพพ่อเทพกวางป่า จงสถิตอยู่ในสถานที่นี้โอมโอมมหาละรวยโอมโอมจงมาโอมโอมโอมเอาใครเสียงดีช่วยโหหน่อยลูก มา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 ลูกมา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 
มันเรียกหมาแล้ว
มาสิงสถิตสิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้โอมเทพทั้งหลายจงลง อาใครเสียงดีช่วยโหหน่อยลูก
เขาจะฟังกันรู้เรื่องไหม เทพตกใจหมด
ช่วยโหเลย
อย่าทิ้งนานโหเลย
เฮ้ย
เฮ้ย แม่รู้
ไงอะ ประคองให้พ่อมึงไง
แม่ แม่นั่งลง
ใจ
แม่นั่ง
ใจเย็น
แม่นั่งก่อน
ทำไมไม่โหต่อล่ะ
โอ้ไม่ไหวพี่ขี้จะแตก
แม่
เอาเพราะฉะนั้นขอเชิญครับขอเชิญเปิดที่เปิดทาง
ไม่มีที่จะแดก
เคลียร์ที่ให้ผมด้วย
เฮีย
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาคข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาฟ้าดินเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเข้ามาสิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้จังหวัดนครสวรรค์ บัด ดอน มโหรี พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังปุ๊ก สนุกสนาน ขออัญเชิญเทพยดาฟ้าดินมาสิงสถิตอยู่ณที่บ้านน้องกรด
หนองกด
ร้องยากว่ะ น้องกรดนบัด ดน มโหรี พ่อนาคจ๋าน้ำตาหมอไหล
ซาบซึ้งมาสิ
ซึ้งใจที่พ่อนาคจะบวชให้กับแม่กับพ่อ
กับพ่อ
วันนี้ละเนอพ่อนาคเอ้ย
อยากกินไอ้ตัวปูดๆตรงนี้แล้ว
อย่าเลยลูกเอ๋ยมันแสบ นี่มันปวดขมับและปวดหัว
ทำไม
มโหรี
โดนหัวหน้า
มึงสมควรจะไหว้กู
อะไรนะ
โดนเขานิดเดียว
ขอโทษหัวหน้าไง
อืมไม่เป็นไรหัวกูแตกช่างแม่ง
เจ็บเข่าเลยอะ
อะไรนะ
เจ็บเลย
เออไปเอ็กซเรย์บ้างนะ นี่ระวังเลือดข้างในหัวเข่านะ เออ
เอานี่ครอบไว้เผื่อมีอะไรลงมาโดน
แหม เออนั่นแหละ หาหมวกกันน็อกให้พ่อหน่อยลูก
ฮะพ่อจะขับมอไซค์ทำขวัญเหรอ
แหมธุรการก็
เอาไปเก็บก่อนนะ
ว้ายแบบ จง
อ่า
เกือบลืมตัวเนี่ยคิดว่าข้อจงได้
อ่า
นี่นี่ มีน้ำมีท่าให้ปะปีกินเปล่า
อยากกินน้ำ
รักจงนะ
หมอครับ
หนูอยากให้พ่อกับแม่ได้กันตรงนี้ฮะ
ครับ
ไม่ได้ลูก
โอ้โหขัดใจ
ใจเย็น